สถานการณ์การเมืองกำลังสั่นคลอนหลังจากที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยข้อมูลร่วมกับอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่ามีอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการรับสินบนจากเครือข่ายพนันออนไลน์โดยระบุว่าบุคคลดังกล่าวตั้งสำนักงานในต่างประเทศเพื่อเคลียร์ผลประโยชน์และยืนยันว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคำพูดนี้ทำให้กระแสสังคมจับตาไปยังอดีตนายกคนอื่นโดยเฉพาะในฝ่ายของพรรคเพื่อไทยซึ่งถูกพาดพิงว่าอาจอยู่ในข่ายนั้นแม้ล่าสุดอัจฉริยะจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ทั้งพลเอกประยุทธ์หรือคุณทักษิณชินวัตรแต่สังคมก็ยังคงตั้งคำถามไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือคุณเศรษฐาทวีสินที่เคยดำรงตำแหน่งในรัฐบาลที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้ออกมาชี้แจงโดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าพรรคไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และให้ความสำคัญกับการต่อต้านทุจริตเต็มที่อย่างไรก็ตามปมอดีตนายกและสแกมเมอร์พนันออนไลน์ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่อาจลุกลามเข้าสู่เวทีสภาและอาจกลายเป็นบททดสอบใหญ่ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านว่าที่สุดแล้วใครจะเจ็บหนักกว่ากันในศึกครั้งนี้